สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ้านสวนป้าจิตสิมาแกงเลียงเป็นอาหารค่ะ แกงเลียงก็จะมีวัตถุดิบข้างบ้านค่ะ แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้นี่บางคนเพิ่นก็จะเอิ้นแกงเปอะหรือว่าแกงลาวเนาะค่ะ แต่ว่าบ้านสวนป้าจิตก็จะเอิ้นแกงหน่อไม้ค่ะ ไทยอุบลค่ะ เอิ้นแกงหน่อไม้ แกงเลียงค่ะ ฮ้อนๆ ค่ะ วัตถุดิบก็อยู่รอบบ้านค่ะ ก่อนอื่นก็จะต้องมาเก็บวัตถุดิบข้างบ้านนี่ล่ะค่ะ ก็จะมีผักหวานค่ะ ผักหวานนี่ปลูกไว้ต้นหนึ่งสองต้น แต่ว่าเวลาเพิ่นมีดอกมีผล เพิ่นร่วงลงไป เพิ่นก็จะงอกขึ้นมา ก็ได้หลายต้นเพิ่มค่ะ ก็กินบ่เบิดค่ะ ผักหวานนี่เป็นอิหยังที่ปลูกง่ายค่ะ อาจสิเป็นนำพื้นที่ก็ได้ค่ะ พื้นที่อยู่ภาคใต้ผักหวานเกิดง่าย แล้วก็มีความชุ่มชื้นค่ะ ต้นนี้ก็งามค่ะ แตกยอดเร็วค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะ ยอดผักหวานค่ะ อ่อนๆ ขึ้นมาให้กินเรื่อยๆ ค่ะ ตอนนี้ก็มาเก็บวัตถุดิบอีกอันหนึ่งก็คือใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักแต่ก่อนงามๆ ค่ะ ตอนนี้ต้นเพิ่นเริ่มใหญ่ เพิ่นเริ่มออกดอกแล้ว เพิ่นก็จะบ่ค่อยงามปานใดค่ะ ก็มีหลายก็ใส่หลายค่ะ ก็เก็บเอาหลาย นี่ล่ะค่ะ ก็ได้ผักหวานละค่ะ ได้ผักแมงลักละค่ะ บัดนี้ก็จะได้ผักตำลึงค่ะ ตำลึงก็เก็บอยู่ข้างบ้านคือกันค่ะ บ่ได้ปลูก แต่ว่านกเอามาให้ค่ะ ตำลึงนี่ ได้ผักเต็มถาดแล้วก็มาเด็ดผักค่ะ อันใดแก่ก็บ่เอา อันใดอ่อนก็เอาเนาะค่ะ ส่วนผักหวานนี่ก็จะเด็ดเอาตั้งแต่ใบแล้วก็ก้านตรงนี้แข็งๆ ตรงไหนแข็งบ่เอา แต่ว่ามันกรอบมันอ่อนก็เลยเอาเบิดค่ะ ยอดมัน มีแต่ยอดอ่อนๆ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็เด็ดเอา ใส่ผักหวาน ใส่ตำลึง ใส่ใบแมงลักก็จะหอมค่ะ ก็มาโขลกพริกไทยก่อน เครื่องแกงก็บ่มีหยังหลายค่ะ บ้านสวนป้าจิตก็จะใส่พริกไทย ใส่หอมแดง แล้วก็จะใส่กะปิ สามอย่าง เพราะว่าบ่มีกุ้งค่ะ กุ้งแห้งบ่มี นี่ล่ะค่ะ เครื่องแกงก็มีแค่นี้ บ่ได้ใส่พริกค่ะ ความเผ็ดความร้อนได้จากพริกไทยค่ะ พอน้ำเดือดก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ก็ยี้ๆ จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นขึ้นเดือดๆ ก็บ่ได้ช้อนฟองออกดอกค่ะ ใส่เกลือดำลงไปค่ะ ให้เอาผักลงไปก่อน ให้พวกเครื่องเทศ เครื่องหอม ให้เพิ่นลงไปข้างล่างก่อนค่ะ จั่งค่อยช้อนออก ใส่ฟักทองก่อนกับแครอทค่ะ เพราะว่าฟักทองเพิ่นจะแข็งกว่าหมู่กับแครอท ก็เลยจะใส่เพิ่นลงไปก่อน จั่งค่อยใส่เห็ดค่ะ พอน้ำเดือดก็ให้ใส่ไปสักพักหนึ่ง ได้ความหวานจากฟักทอง จากแครอท จากเห็ดค่ะ ตอนนี้ก็ขั้นตอนนี้ก็ช้อนฟองออกค่ะ แต่ว่าเครื่องเทศม้วนที่โขลกจะเป็นหอมเป็นหยังเพิ่นก็จะลงไปข้างล่างค่ะ ก็เหลือแต่ฟองข้างบนค่ะ ถ้าเราช้อนตอนนั้นออก เครื่องเทศเราก็สิออกนำ ตอนนี้ก็จะปรุงรสใส่เกลือธรรมดา ดอกเกลือค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำปลากับผงนัวนิดหน่อย ใส่กุ้งลงไปค่ะ พอกุ้งนี่จะบ่ได้คนค่ะ ให้สุกแล้วก็จะตักออกก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งค่ะ ที่จริงถ้าเป็นหม้อน้อยๆก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แต่นี่ผักมันหลายก็เลย พอกุ้งสุกก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ก็จะใส่ผักลงไปค่ะ เพราะว่ามีหลายใส่หลายค่ะ ผักมันก็กินง่ายค่ะ ผักมีแต่รสหวานๆค่ะ แกงออกมาก็หวานๆค่ะ ผักหวานก็หวาน ตำลึงก็บ่หวาน แต่ว่าก็โอเคค่ะ กินรวมๆกันแล้วก็คือหวานใส่กันเบิดค่ะ เพราะว่าความหวานจากฟักทองกับแครอทค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ผักครบเรียบร้อยค่ะ รอให้คนให้เข้ากัน ก็จะเอากุ้งลงมาใส่ค่ะ ถ้าเฮาใส่กุ้งแช่ไปเลยนี่มันนานเกินค่ะ แล้วมันสิเฮ็ดให้กุ้งแข็งค่ะ ก็เลยเอากุ้งตักออกก่อน เพราะว่าเอาไว้ทางหน้าเพิ่นค่ะ แกงเลียงก็แซ่บแซ่บค่ะ กลมกล่อมรสชาติก็ดีค่ะ เพราะว่าบ่ได้มีรสเผ็ด แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่ค่อยกินเผ็ดกันจักคน ปกติก็บ่ใส่อยู่แล้วค่ะ แกงเลียงพริก ก็เลยจะเป็นรสชาติแบบนี้ ซดน้ำร้อนๆ ฝนตกๆ ชื่นใจค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแกงเลียง ต่อไปก็จะมาเตรียมเครื่องแกงหน่อไม้ค่ะ ซดแซ่บๆ ร้อนๆ ฝนตกๆ เนาะค่ะ ก็จะได้แรงอกค่ะ หรือว่าได้ความสะใจเนาะค่ะ ซดน้ำร้อนๆ แซ่บๆ ไอขึ้นทวนๆ ค่ะ วันนี้ก็มาเตรียมวัตถุดิบแกงหน่อไม้ค่ะ ใบแมงลักก็เก็บมาเรียบร้อยค่ะ ใส่พริกกับใบแมงลักค่ะ แกงหน่อไม้ แต่ว่าปกติตะไคร้นี่ปกติก็บ่ค่อยใส่ปานใดค่ะ ถ้าเป็นหมกหน่อไม้ก็จะตำใส่เครื่องค่ะ แต่ว่าแกงหน่อไม้เพิ่นบ่ได้มีเนื้อสัตว์อิหยังก็เลยบ่ใส่ค่ะ อันนี้ก็จะไปเก็บผักสัง มีใบผักสัง มีใบผักขาหรือว่าชะอมค่ะ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ค่ะ อยู่ในสวนปลูกไว้ อยากกินหยังก็หามาปลูกค่ะ กินกับแกงหน่อไม้แซ่บค่ะ ใบมะสัง ใบผักสัง ไปเก็บยานางมาแล้วค่ะ ยานางก็อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะค่ะ พอได้ยานางแล้ว อันนี้ข้าวนี่เป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวแช่น้ำไว้ 3 ชั่วโมง หรือว่าไว้เป็นคืนค่ะ จั่งค่อยเอามาปั่นใส่กับใบยานาง ให้ข้าวเบือนิ่มๆ ค่ะ เพิ่นยังจะปั่นแล้วก็เข้ากันดีค่ะ นี่ก็กรองออกเรียบร้อยค่ะ ยานางหลายใส่หลายค่ะ เพื่อความเข้มข้นค่ะ หน่อไม้นี่ก็ต้มให้จืดๆ ค่ะ ต้มออกจักสองสามน้ำค่ะ ถ้าบ่จืดแกงบ่แซ่บค่ะ มันจะออกหืนๆ เครื่องก็เตรียมเรียบร้อยค่ะ มีพริกค่ะ ผู้ใดมักใส่หลายเผ็ดหลาย ผู้ใดมักบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็จะมีน้ำปลาร้าชะอมหั่นเรียบร้อยค่ะ เวลาแกงหน่อไม้นี่สิเอาหน่อไม้ลงหม้อ แล้วก็จะเอาน้ำยานางที่ปั่นใส่กับข้าวเบือมาลงเลยค่ะ สิบ่ได้ไปค้างน้ำยานางค่ะ ถ้าค้างน้ำยานาง ยานางมันก็สิบ่ซึมซับเข้าในหน่อไม้ เพิ่นก็จะไปแยกชั้นกันค่ะ ก็เลยเอามาใส่กันแล้วก็จั่งค่อยตั้งไฟค่ะ เพราะว่าน้ำยานางก็ปั่นไว้ข้นๆค่ะ เห็นบางเทื่อนั่นสิมาโขลกข้าวเบือแล้วก็ละลายน้ำเทใส่นั่นก็คือข้าวเบือมันน้อยค่ะ คันข้าวเบือหลายก็ปั่นไปนำกันเลย คันข้าวเบือน้อยเอามาปั่นมันก็สิไปกับพวกกากยานางเบิดค่ะ อันนี้ข้าวเบือหลายก็เลยเอามาปั่นใส่กันค่ะ เฮ็ดแบบโบราณเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็จะตำยานางใส่กับข้าวเบือค่ะ พอตั้งไฟลงไปก็อย่าลืมคนหม้อเด้อค่ะ เพราะว่าข้าวเบือเพิ่นอยู่ในหั้นเพิ่นจะไปติดหม้อค่ะ ถ้าเกิดความร้อนมาติด คันบ่คนหม้อค่ะ อันนี้จะคนเป็นระยะระยะค่ะ แต่ว่าบ่ต้องเดือดแฮงก็ใส่ฟักทองค่ะ เพราะว่าปกติก็จะใส่ก่อนไปจั่งซี้เลยค่ะ เพราะว่าบ่ได้รอเดือด เพราะว่าฟักทองเพิ่นก็จะสุกยาก แต่ว่าหน่อไม้เพิ่นก็สุกแล้ว ก็จะใส่แนวนี้ ถ้าเป็นบวบนี่จั่งสิใส่ทีหลังค่ะ ฟักทองนี่เพิ่นจะสุกยาก ก็ต้องใส่ก่อนหมู่ค่ะ ในบรรดาผักทั้งหลายค่ะ บางคนแกงหน่อไม้ก็บ่มักใส่ผักค่ะ อย่างหลายก็ใส่ผักขะแยงหรือว่าผักอีตู่ค่ะ แต่ว่าบางคนก็จะมักใส่ผักหลายๆค่ะ ก็ใส่ข้าวโพดอ่อน ใส่นั่นใส่นี่เข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ หว่างหั้นนี่ก็จะใส่พริกค่ะ โขลกพริกแล้วก็จะเอามาใส่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้ากับพริกไปแล้ว เครื่องปรุงค่ะ อย่างอื่นจั่งค่อยปรุงเพิ่มค่ะ ถ้ามันจาง ตอนนี้หม้อกำลังจะร้อนค่ะ เริ่มร้อนแล้ว แต่ว่าบ่ได้เดือดปุดๆค่ะ ก็จะทยอยใส่ผักใส่เห็ดค่ะ ก็จะใส่เห็ดหูหนูดำ แล้วก็จะมีเห็ดเข็มทองค่ะ อีกอย่างหนึ่ง มักหลายใส่หลายค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ เพราะว่าเห็ดหูหนูนี่เพิ่นจะออกกรอบๆ ยำกรุบๆ กริบๆค่ะ ก็เลยมักกินค่ะ เพราะว่ามันจะบ่แยะๆเนาะค่ะ มันก็จะกรุบๆ กรุบๆค่ะ ตอนแรกตอนเป็นเด็กน้อยบ่กล้ากิน เพิ่นบอกว่าเห็ดหูหนูค่ะ แต่พอใหญ่ขึ้นมาก็เลยฮู้ว่า เออ เห็ดหูหนูมันแซ่บ มันมีประโยชน์ ก็เลยมักกินค่ะ ลูกๆก็มักกินคือกันค่ะ แต่ก่อนเกิดอยู่นาบ่อึดบ่อยาก บ่ได้เก็บมากินค่ะ เกิดอยู่นำต้นหมากเม่าค่ะ บัดหลังๆมาทำงานอยู่ในเมือง ฮู้ว่า เออ มันเป็นผัก มันเป็นเห็ดที่มีประโยชน์ค่ะ ใส่เห็ดเข็มทองลงไปแล้วค่ะ หม้อเริ่มร้อนแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เดือดแล้วก็จะใส่ผงนัวค่ะ แกงหน่อไม้ถ้าบ่ใส่ผงนัวรู้สึกว่ามันบ่กลมกล่อมค่ะ ปกติกับข้าวอย่างอื่นก็จะบ่ใส่ปานใดค่ะ ผงนัว ถ้ามันรสชาติโอเค แต่ว่าแกงหน่อไม้นี่ คันบ่ใส่ผงนัวมันบ่ค่อยแซ่บค่ะ ก็เลยติดใส่ผงนัวค่ะ แกงหน่อไม้ ตอนนี้ก็หม้อเดือดแฮงแล้วก็มาลองชิมเบิ่งรสชาติเนาะค่ะ ว่าจะเป็นแนวใด จะได้เติมหยังแหน่ เพราะว่าไอ้ที่ใส่เข้าไปก็จะมีแต่ปลาร้ากับผงนัวอยู่อย่างสองอย่างนี่ค่ะ เพราะว่าถ้าบ่กลมกล่อมก็เพิ่มน้ำปลาค่ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยเข้มข้นปานใดค่ะ ก็ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้า แล้วก็จะใส่ผงนัวสามอย่างค่ะ บางเทื่อก็ใส่เกลือค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็เริ่ม ฟักทองก็เริ่มสิสุกแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าฟักทองใส่ก่อนหมู่ค่ะ แกงหน่อไม้นี่ถ้าใส่ดอกฟักทองแฮงแซ่บค่ะ มักมักถ้ามีดอกฟักทองใส่ ตอนนี้ฟักทองก็สุกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะใส่ใบแมงลักค่ะ ใส่ใบแมงลักกับใส่ผักขาหรือว่าชะอมค่ะ ใส่หอมแล้วก็จะบ่ต้มไปนานเด้ค่ะบัดนี้ เพราะว่าย้านมันเป็นสีบ่งามเนาะค่ะ อยากให้มันออกเขียวๆ ยานางก็เขียว ผักก็เขียวค่ะ อันนี้ก็คือใส่ลุนหมู่ ใส่ทีหลังหมู่ค่ะ ผักนี่ เพราะว่าถ้าใส่ก่อนหมู่มันก็บ่แซ่บบ่หอมค่ะ ต้องใส่ทีหลังค่ะ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็เสร็จแล้วค่ะ คันมักก็กดไลค์ คันถูกใจก็กดแชร์ ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ แต่ตอนนี้มากินข้าวนำกันก่อนค่ะ